สวัสดีเพื่อนชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับประเด็นร้อนแรงก็ยังไม่พ้นนักเตะอย่างทางน้องข้าวครับผมดีแคน ไรท์ล่าสุดครับผมอาร์เซนอลได้มีการยื่นข้อเสนอก้อนแรกให้ทีมขุนค้อนพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตามคาดครับผมโดนตอบปฏิเสธอย่างทันควันครับ แล้วทีนี้มีคู่แข่งรายใหม่นะครับผมที่สนใจดีแคน ไรท์เช่นเดียวกันนั่นก็คือทางแมนซิตี้เราจะไปดูเนื้อหาของคลิปกันเลยครับผมเรื่องนี้ผมก็เป็นข่าวที่มีการรายงานจากทางเดวิดออนสตีนครับผมนักข่าวระดับสูงของทางอาร์เซนอลครับ ขอเปิดเผยว่าตอนนี้ผมอาร์เซนอลนั้นได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวดีแคน ไรท์เข้าไปร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมเลวี่คาเรนเบนเนอร์นะครับผมได้มีการพูดคุยกันในช่วงที่มีการประชุมพรีเมียร์ลีกในคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยการนำทีมของทางเอดูกัสปาและก็ริชาร์ดกาลิกนะครับในการพูดคุยเจรจากระบวนการในการสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวดีแคน ไรท์เข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอก้อนแรกไปแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวละครตัวใหม่ก็คือทางแมนซิตี้แมนซิตี้ตอนนี้ก็สนใจดีแคน ไรท์เช่นเดียวกัน และพวกเขาเนี่ยกำลังประชุมปรึกษาหารือกันนะครับว่าจะมีโอกาสมีแนวทางในการดึงตัวดีแคน ไรท์เข้ามาร่วมทีมพวกเขาได้หรือเปล่านะครับก็เอาง่ายๆครับผมแมนซิตี้ไม่ยอมนะครับเพราะรู้ว่าถ้าอาร์เซนอลนั้นสามารถคว้าตัวดีแคน ไรท์เข้ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลนั้นกลายเป็น คู่แข่งที่ต่อกรแย่งแชมป์กับพวกเขาในฤดูกาลหน้าครับต่อมาผมหลังจากที่อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอก้อนแรกให้ตัวเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาแล้วนะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนี้ผมอย่างที่เรารายงานไปเมื่อกี้นะครับว่าเวสต์แฮมก็ตอบปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าตัวแล้วก็โครงสร้างในการจ่ายเงินเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเวสต์แฮมบอกว่ามันดูขาดกันเกินไปผมตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่100ถึง120ล้านปอนด์ทำไมคุณจ่ายแค่นี้ ซึ่งก็มีการเปิดเผยจากทาง Sky Sports ครับผมบอกว่าอาร์เซนอลครับผมยื่นข้อเสนอก้อนแรกให้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาเป็นจำนวนเงินตั้งต้นครับผม80ล้านปอนด์บวก add-on ประมาณ10ล้านปอนด์เพื่อให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณามวลรวมองค์รวมใช่ไหมครับ80บวก10เป็น90ล้านปอนด์10ล้านปอนด์ add-on ก็คือ อาร์เซนอลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้า รวมเป็น90ล้านปอนด์แต่เวสต์แฮมก็มองว่าไม่เอาและตอนนี้ก็เข้าทางเวสต์แฮมด้วยเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าแมนซิตี้เข้ามาร่วมแจมในดีลนี้แล้วนะครับเพื่อทำให้เกิด bidding war ในดีลของทางดีแคน ไรท์ทำให้มูลค่าของตัวเตะนั้นสูงขึ้นตามที่เวสต์แฮมต้องการครับ โรมาโน่ว่าผมออกพูดถึงประเด็นของทางดีแคนไรท์เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ครับผมอาร์เซนอลนั้นได้มีการพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับสัญญาส่วนตัวของตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเตะไม่มีปัญหานะครับมีการพูดคุยตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมานั่นคือเหตุผลว่าทำไมอาร์เซนอลนั้นจะกลับมายื่นข้อเสนอก้อนใหม่ให้ทางเวสต์แฮมพิจารณาเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับคือนักเตะโอเคครับผมอยากย้ายไปอาร์เซนอล แต่คุณเนี่ยสองสโมสรทั้งอาร์เซนอลทีมผู้ซื้อแล้วก็เวสต์แฮมผู้ขายเนี่ยจะต้องมาตกลงเจรจาค่าตัวกันเขาเนี่ยย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลไม่มีปัญหานะครับ โรมาโน่บอกว่า 80 ล้านปอนด์นั้นไม่เพียงพอในการที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดยอมปล่อยนักเตะตัวเก่งของเขาให้มาร่วมทีมอาร์เซนอลพวกเขาหวังว่าจะได้ค่าตัวของทางดีแคนไรท์คนนี้เนี่ย100 ล้านปอนด์ขึ้นไปนักข่าวคนต่อมาผมก็คือนักข่าวทางคุณเจคอบสเตเบิร์กนะครับเป็นนักข่าวสายเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมตอนนี้กำลังรอคอยว่าแมนซิตี้นั้นจะเข้ามาร่วม bidding war สู้ทางอาร์เซนอลหรือเปล่าในการคว้าตัวดีแคนไรท์ในตอนนี้ซึ่งก็หวังมากๆครับผมว่าแมนซิตี้นั้นจะร่วมแจมนะครับผมหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลนั้นดูจะต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนครับว่าเนี่ยจะเร่งยื่นข้อเสนอข้อที่ 2 ให้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นพิจารณาในวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ครับซึ่งทางคุณเจคอบก็บอกว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะเป็นการปรับปรุงข้อเสนอครั้งต่อไปให้ทาง เวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งตัวนักเตะนะครับผมอยากอยู่ที่กรุงลอนดอนต่อไปหากมีการย้ายทีมครับเอาง่ายครับผมตอนนี้ มันก็ อยู่ที่ว่าอาร์เซนอลนั้นจะ ยื่นข้อที่ 2 นั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเขาตั้งไว้100 ล้านปอนด์ยื่น80บวก10เนี่ยผมมองว่ามันก็ดูจะ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยอัดไปเลยครับผมให้มันจบนะครับ100 ล้านปอนด์ add-on อีก10 ล้านปอนด์ก็ได้ตามผลงานของตัวนักเตะหรือแม้กระทั่งเงื่อนไขการที่ดีแคนไรท์นั้นพาทีมอาร์เซนอลไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้าอย่างนี้ผมมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นน่าจะโอเคนะครับผมดีลนี้ต้องรีบเร่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเรารอช้าเนี่ยแมนซิตี้เขาเป็นทีมที่มีเงินอยู่แล้วนะครับผมอยากได้ใครเขาต้องได้ใช่ไหมครับ ถ้ายังชักช้าอยู่ผมมองว่าอาจจะโดนแมนซิตี้ปาด ในการดึงตัวดีแคนไรท์ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับที่อาร์เซนอลถือไพ่เหนือกว่าแมนซิตี้ตอนนี้คืออะไรครับผมมีการยื่นเสนอก้อนแรกไปแล้ว แสดงว่าสนใจจริงๆแต่แมนซิตี้ยังคงชั่งใจอยู่ว่าจะเอาหรือเปล่าจะร่วมแจมหรือเปล่าเพราะว่าทีมเขาก็มีโรดี้ซึ่งโรดี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของทีม แมนซิตี้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้แล้วความรู้สึกของทางดีแคนไรท์ตอนนี้ก็อยากอยู่ที่กรุงลอนดอนต่อไปเพราะเขาเนี่ยเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวใช่ไหมครับอาร์เซนอลสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลก็ยังอยู่ที่กรุงลอนดอนต่อไปไม่ต้องย้ายข้ามฟากไปเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ โอ้โหต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะมีอะไรพลิกโผหรือเปล่า เสียวเหลือเกินครับผมตอนนี้ ตอนแรกอาร์เซนอลเนี่ยเต็งเหลือเกินเต็งมากๆ ไม่ยื่นสักที พอยื่นปุ๊บโดนปัดทันที แสดงว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้น น่าจะรับการติดต่อจากทางแมนซิตี้แน่นอนครับ ก็คือคุณอย่าเพิ่งขาย พวกผมกำลังคุยกันอยู่ในบอร์ดบริหารของแมนซิตี้เนี่ยว่าจะ พยายามที่จะมองหาโอกาสในการ bidding war ในการยื่นข้อเสนอในการแย่งตัวดีแคนไรท์จากทางอาร์เซนอลคุณรอก่อน ยังไงคุณเนี่ยได้เงินเยอะกว่า 80 ล้านปอนด์แน่นอนครับ โอ้เริ่มอีลุงตุงนางแล้วผมสับดีลของทางดีแคนไรท์ครับ จบจากข่าวของทางดีแคนไรท์ผมไปกันต่อครับ ไปดูข่าวของทาง João Cancelo กันบ้างครับผมล่าสุดนะครับทางโรมาโน่ออกเปิดเผยว่าแมนซิตี้ครับผมตอนนี้พยายามที่จะมองหา แนวทางในการที่จะปล่อยตัวทาง João Cancelo ว่าเขาเนี่ยจะยังไงจะอยู่ต่อจะเซ็นสัญญาอยู่ต่อ หรืออยากจะย้ายทีมก่อนช่วง pre-season ซึ่งฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสรายนี้ครับผมตอนนี้เนี่ยอยากจะย้ายทีมครับผมแล้วก็เป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากๆ ตัวนักเตะนะครับผมได้รับความสนใจจากทางบาร์เซโลนาที่อยากได้จริงจังครับผมอยากได้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาตลาดหน้าหนาวก็อยากได้ แต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นครับอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่อยากได้ตัวนักเตะเช่นเดียวกันครับ รู้ว่าจะจบลงที่ตรงไหนครับผมกับความคิดส่วนตัวผมก็มองว่า João Cancelo ครับผมอายุจะ 29 ปีแล้วค่าเหนื่อยก็ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลก็ต้องอัดค่าเหนื่อยไปอีก แล้วทีนี้นักเตะก็มี attitude มีการปฏิบัติตัวที่ไม่ค่อยฟังคำสั่งโค้ชใช่ไหมครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็ทางมิเกลต้านั้นก็เป็นคนที่ชอบที่จะ control ลูกทีมให้ทำตามแท็กติกของเขา ให้มีการจัดระเบียบวินัยในสโมสร ซึ่งถ้าเราได้นักเตะทาง João Cancelo เนี่ยที่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบขัดคำสั่งโค้ชเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาภายหลังก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับมองหานักเตะแบ็คขวาดาวรุ่งคนอื่นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอีวานเฟเนสตาซึ่งก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปร่วมทีมดอร์ทมูลแต่ข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจน ดอร์ทมูลยังไม่ปิดดีลอาร์เซนอลยังคงมีโอกาสอยู่ หรือจะเอานักเตะทางทิโมธีกาสตาเย่ซึ่งก็อายุ 27 ปี มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แล้วค่าตัวน่าจะถูกกว่าทาง João Cancelo เพราะว่าทีมต้นสังกัดอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้นั้นตกชั้นไปแล้วใช่ไหมผม ก็พยายามที่จะเร่งในการปล่อยนักเตะภายในทีมอยู่นะครับ ก็ มาลุ้นกันครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะได้แบ็คขวาคนไหนเสริมมาเสริมแน่นอนครับ เพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลได้มีการวางโปรเจกต์ไว้ว่ากองกลาง 2 คนจะแบ็ค1คน แบ็คขวา 1 คน อาจจะมีแจมๆในการดึงตัวกองหน้าอีกสัก1คนครับ โอ้ลุ้นกันต่อไปผมตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลมันหยดติ๋งแน่นอนครับทิ้งท้ายด้วยประเด็นตารางการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับผมเปิดหัวซีซั่นนะครับผมอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ เกมนัดแรกเนี่ยของฤดูกาลหน้าจะแข่งขันวันที่ 12 สิงหาคมครับ แข่งไม่ดึกครับผมเตะไม่ดึกนะฮะเตะ 6:30 ครับผม เป็นการเปิดหัวที่ดีที่ผมเล่นในบ้านด้วย ถ้าเรามาดูแต่ละเดือนที่อาร์เซนอลน่าจะมีเกมหนักนะครับผมก็จะเป็นเดือนกันยายนครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอแมนยูเล่นในบ้านเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ เดือนต่อมาผมก็โหดร้ายไม่แพ้กันครับผมเดือนตุลาคมเล่นในบ้านเจอแมนซิตี้บุกไปเยือนเชลซีแล้วก็มีหนักเพิ่มเติมในเดือนมีนาคมครับ เปิดบ้านเจอเชลซีบุกไปเยือนแมนซิตี้ และเดือนที่น่าจะหนักอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนมีนาคมครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเชลซีแล้วก็บุกไปเยือนแมนซิตี้ครับเป็น2เกมติดต่อกันเลยนะฮะ ไม่มีเกมเบาๆมาคั่นครับผมก็ ลุ้นกันต่อไปครับผมตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลนั้นจะเป็นยังไงครับเสียเหลือเกินครับกลัวโดนแมนซิตี้ปาดนะฮะลุ้นภาวนาครับผมอย่าให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าแมนซิตี้บ้าคลั่งในดีลของทาง ดีแคน ไรท์ครับ และทั้งหมดนี้ข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับทางเพื่อนชอบในหาของคลิปก็ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ทุกท่านผมลุ้นครับ